รีวิวแบบจัดเต็ม Infinix Hot สิบเอ็ด S Fast and Fun เร็วสุดสนุกเต็มสปีดค่ะ ใช้งานจริงเป็นยังไง เล่นเกมดีไหม คุ้มค่าหรือเปล่า ซื้อยังไงให้ได้ในราคา สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท คลิปนี้ค่ะ แจนมีคำตอบให้ค่ะ
I'm the cool kid from the block. I'm the one calling all the shots, shots, shots. Whether you're ready or not, ay, I'm about to panty drop.
แจนเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงได้เห็นคลิปพรีวิวที่น้องพลอยได้แกะกล่องกันไปแล้วใช่ไหมคะ อาจจะรู้สเปคโดยรวมกันไปแล้วบ้าง ก่อนที่จะไปดูรีวิวการใช้งานขอขายของก่อนเลยแล้วกันนะคะสำหรับ Infinix Hot สิบเอ็ด S ตัวนี้นะคะ จะวางขายวันที่ ห้า ตุลาคมนี้ Exclusive เฉพาะบน Shopee เท่านั้นนะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ Polar Black Green Wave แล้วก็ เซเว่น Degree Purple ค่ะ แต่ในวันที่ ห้าถึงสิบ ตุลาคมนี้นะคะ เป็นช่วงเปิดขายครั้งแรกที่จะมีราคาพิเศษสุด ๆ คือราคา ห้าพันเก้าสิบเก้า บาท ในช่วงเวลานี้นะ ดันไปตรงกับ Flash Sale สิบ เดือน สิบ ราคาก็จะลดลงมาอีกเหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ช่วงวันที่ สามสิบ กันยายน ถึงวันที่ สิบ ตุลาคมเนี่ยจะมีคูปองส่วนลดเพิ่มอีกให้เก็บ หนึ่งร้อย บาท ดังนั้นราคาที่ดีที่สุด สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่ก็แปลกเนาะ Infinix เนี่ยเขาออกมาช่วง Flash Sale ตลอดเลยนะทำให้เราเนี่ยได้ราคาที่แบบเยี่ยมตลอดเวลาเลยค่ะ
Wow!
ถ้าอยากซื้อซื้อเลยอย่าลังเล แบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาจะค่อยลดลงทีหลังใช่ไหมคะ แต่สำหรับ Infinix แนะนำว่าให้รีบซื้อไม่งั้นอาจจะได้ราคาแพงนะคะ มามาดูรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นที่ดีไซน์ก่อนเลย จะบอกว่าดีไซน์ของเครื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีเลย ถือเนี่ยค่อนข้างจับถนัดมือเลย แต่ว่าเอาตรงๆ ค่อนข้างมีน้ำหนักเหมือนกันนะ เล่นไปนานๆ อาจจะหนักมือเมื่อยมือได้บ้าง แต่ว่าให้อภัยได้ค่ะ เพราะว่าจอจอแบบเต็มตามาก แล้วแบตก็เยอะมากๆด้วยค่ะ เอางี้แล้วกันค่ะ แจนขอแบ่งจุดเด่นของ Infinix Hot สิบเอ็ด S ตัวนี้ออกมาเป็นทั้งหมด สี่ ด้าน มาดูกันเลยค่ะ ด้านแรกคือประสิทธิภาพค่ะ อย่างที่รู้กันตั้งแต่ช่วงคลิป พรีวิวไปแล้วว่าตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตคู่ MediaTek Helio จี แปดสิบแปด แรม หก กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะ แถมตัวเครื่องนะคะ เขายังมี Darling Ultimate เอ ไอ Game Booster ที่จะเร่งการทำงาน แรม ซี พี ยู และ จี พี ยู ทำให้การเล่นเกมเนี่ยดียิ่งขึ้น เริ่มต้นค่ะ เกมแรก อาร์ โอ วี ปรับ frame rate สูงสุดไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเล่นได้ที่ สามสิบ frame rate นะ นิ่ง ๆ ไม่ตกลงเลย ส่วนใครที่เป็นนัก cast เกมจะบอกว่าชอบอัดหน้าจอไปด้วยเล่นเกมไปด้วยเนี่ย frame rate เขาก็อยู่ที่ สามสิบ ค่ะ ไม่มีตกเหมือนกันค่ะ ส่วนเกม Call of Duty นะคะ ปรับตั้งค่ากราฟิกได้ระดับกลาง frame rate ปรับตั้งได้ระดับสูง ในตอนเล่นทำออกมาได้ดี ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เล่นเกม สอง เกมนี้ได้นะ เกมอื่นก็แทบจะไม่มีปัญหาแล้วอะเรียกได้ว่าแบบ Infinix Hot สิบเอ็ด S เป็นมือถือเกมมิ่งตัวท็อปๆสำหรับคนที่มีงบอยู่แบบไม่เกิน ห้าพัน บาทเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะ ต้องซื้อในช่วงโปรโมชั่นนะ ด้านที่ สอง ค่ะ คือเรื่องของจอต้องยอมรับเลยว่าเขาจัดเต็มเป็นอย่างมาก จอ ไอ พี เอส หกจุดเจ็ดแปด นิ้วค่ะ ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ในราคานี้นะคะ บางแบรนด์อย่าว่าแต่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ เลยบางตัวได้แค่ เอช ดี Plus หกสิบ เฮิรตซ์ ด้วยซ้ำ ตัวนี้ก็ถือว่าจัดเต็มพอสมควรค่ะ แถมตัวขอบจอก็ไม่ได้หนามากด้วยนะคะ แต่มีด้านล่างนิดหน่อยที่หนาขึ้นมากว่าเพื่อน ด้านที่ สาม ค่ะ เรื่องของกล้องอยากจะบอกว่ามือถืองบต่ำ ห้าพัน สมัยนี้อัดแน่นมาก ๆ เลยนะ กล้องตัวนี้ค่ะ ห้าสิบ ล้าน รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดหก แถมเขายังมี เอ ไอ เลนส์ สอง ล้านกับ Depth สอง ล้านให้มาด้วยนะ กล้องหน้านะคะ เป็นแบบเลนส์มุมกว้างค่ะ แปด ล้าน ซึ่งเซลฟี่ก็ได้ จะแสงมากแสงน้อยก็ทำได้โอเคเลยค่ะ มาดูกันต่อตรงนี้นะคะ รูของกล้องหน้าคือต้องยอมรับว่าค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึง คือถ้าเราใช้เล่นโซเชียลปกติทั่วๆไปไม่มีปัญหา แต่ว่าสำหรับสายซีรีส์ที่แบบดูซีรีส์เรื่อยๆ อาจจะรู้สึกขัดตานิดนึง แต่ว่าส่วนตัวแจนอะก็ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ เรื่องของสีจออันนี้เป็นโทนสไตล์ Infinix สีจะออกไปในโทนฟ้าๆเย็นๆ ไม่ได้ติดเหลือง อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบสีแบบนี้ แต่ว่าสำหรับแจนแจนก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้รู้สึกขัดตาอะไรเลยค่ะ เอาละมาด้านที่ สี่ กันบ้างดีกว่าค่ะ ด้านแบตเตอรี่ตัว Infinix Hot สิบเอ็ด S ตัวนี้นะคะ ให้แบตเตอรี่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ถือว่าเยอะมาก ๆ เลยนะ แถมเขายังให้ที่ชาร์จไวมาด้วยนะคะ สิบแปด วัตต์ เรื่องแบตเนี่ย จากที่แจนได้ลองใช้งานจริง ๆ ใช่ป่ะ ให้ทีมงานทดสอบกันมา เล่นเกม อาร์ โอ วี หนึ่ง เกมเนี่ย แบตลดไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าสมมติดูซีรีส์ประมาณ สามสิบ นาที แบตจะลดไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าอึดเลยนะสำหรับการใช้งาน หนึ่ง วันสามารถใช้งานได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนสเปคอื่น ๆ นะคะ Infinix Hot สิบเอ็ด S ตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ครอบด้วย XOS เจ็ดจุดหก ลำโพงเป็นลำโพงคู่คุณภาพดีจาก ดี ที เอส ค่ะ สามารถปลดล็อกได้ทางการสแกนหน้า และก็สแกนนิ้วค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับ Infinix Hot สิบเอ็ด S ตัวนี้นะคะ แจนว่าดีคุ้มค่าคุ้มราคา พอสมควรเลยนะ ในราคา สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ถ้าคุณกดถูกเวลาขยันเก็บคูปองนิดนึง ถือว่าเป็นมือถือในงบ ห้าพัน บาทที่น่าจับตามองเลยทีเดียว ใครสนใจนะคะ แปะลิงก์เก็บคูปองไว้ให้แล้วนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน Ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
I'm about to panty I'm the cool kid from the block. I'm the one calling all the shots, shots, shots. Whether you're ready or not, yeah. I'm about to pump this place up, up, up. I'm the cool kid from the block. I'm the one calling all the shots, shots, shots. Whether you're ready or not, hey, I'm about to panty drop.